โอ้ย
<laughs> ไอ้เปี้ยง
ชาลี
<laughs> อ้าวพอกูยกปุ๊บไม่ยกเออเปี้ยงอืม
ชาลีเบบี้
สบายดีบ่ สบายดีไหม สวัสดีครับนี่พีเคนักเลงอ่ะอ่า
ชาลีขอให้ความสุขนะ
เหมือนกันเหมือนกันต้องบอกก่อนว่าแต่ก่อน
ขอให้มีความสุข
เออให้พูดกันเลยเออแต่ก่อนเนี่ยผมจะบอกว่าผมจะเข้าไปเนี่ยแล้วก็พูดว่าขอให้มีความสุขขอให้มีความสุขทุกวันใครอยู่บ้างใครเคยอยู่ในช่วงที่ผม เข้าไป เข้าไปคุยแล้วก็อะไรวะ แล้วก็พิมพ์ยะ
ชาลี คุณชาลีเอ่อ listen
ยะ
เออ ไม่รู้เหมือนกันนะวันละครั้งก็จะวันละเจ้าจะเป็นยังไง แปลว่าเธอไม่ต้องกังวลนะ
แปลว่าอะไรวะ <laughs> ฮะ แปลว่าอะไรวะ
นี่กับ
again slow
ที่เธอทำมาฉันก็จะตกมันใจใจเหมือนเดิมนะ
อ่าเข้าใจได้ slow ได้ป่ะ slow
อืม
ไม่ you you again slow slow ได้ป่ะ
คุณส่ง with you
อ่าก็มีเหตุผลอยู่
คุณส่ง with you
อืม
โอเค
again ได้ป่ะ please again again you
Again?
again again เออ slow slow
อ๋อ again
อืม เข้าใจ
เออ ไม่รู้เหมือนกันนะว่ารักของเราจะเป็นยังไง แต่ว่าเธอไม่ต้องกังวลนะ
เฮ้ย สำเนียงจังหวัดอะไรวะเนี่ย
นี่กลับเข้าทำเดิมๆที่เธอมา ฉันก็จะตกมันใส่ใจเหมือนเดิมนะ
คนตาย นี่มันคนตายนี่
Yeah.
ทำไรอยู่
Yeah. ทำไรทำไรฉันทำไร you you ส่ง
เออ พูดภาษาใต้ด้วย ไม่รู้ว่า <laughs> อ๋อเพลงกูเองนี่หว่าเออ คนน่าสงสารเลย เออนักเลงนะครับเราได้มาดูนักเลงนะครับ ไอ้ผมผมชอบมากเขาทำเสียงเปิดก๊อกน้ำเหมือนมากนะครับผมตึงโป๊ะโต๊ะ โคตรจ้าบเลย เออ เออ เออคนใต้ เออดีเมื่อวานยิงไปกี่ลูกอะครับเนี่ย
อืม
ไม่น้องแล้วนี่ก็แก่แล้ว นี่โอดแล้ว you forty yeah old how old are you
โบตี้
อ่า you are forty เขาไม่ใช่สามสิบสองนะเพื่อนๆสี่สิบสี่สิบ
โบ
แต่หน้าเด็กเฉยๆใครไปเข้าใจสามสองหลอกใครไปเชื่อก็แย่แล้วสี่สิบ forty
Forty.
เออ
아, 아, 아. สามสิบ สามสิบห้า สามสิบห้า
สามสิบห้าแต่ว่าหลายคนใครไปนึกว่าอายุเท่าไหร่กัน สามสิบห้าแล้ว อันนี้แก่แล้วผมเลยบอกว่าคนคนนี้ไม่ใช่เด็กนะครับผมคนนี้แก่แล้ว สามสิบห้า
<laughs>
แต่ว่าก็ดูสภาพแบบที่เราเห็นกันนั่นแหละเออ พี่ um my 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 friend think you twenty five เข้าใจ
Twenty-five finish my win. Think
เนี่ย
อ่ะ
ข้อข้อเสีย
you fan think you, you fan think
เออ my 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 friend think think you แบบโอด
go
twenty five
years old my age.
เออแต่จริงๆ you อ่ะ forty
Forty win.
เออ ไม่ใช่ forty win อีกห้าปีก็สี่สิบผมขออนุญาตพูดภาษาไทยไปเยอะเพื่อนๆก็แปลกันไปนะผมผมชอบนี่แบบว่าพูดภาษาไทยนะ Today happy happy ไหม
Yeah, Charlie family and Thailand family. And
ถามหน่อยเมื่อวาน yesterday เหนื่อยป่ะร้องเพลงทั้งวันทั้งคืน อืม สามสิบห้าวินสามสิบห้าอ้าวสรุปวินสามสิบห้าหรืออายุเท่าไหร่อ้าว again how old are you
ah, uh,
คุยคุยและเรื่องเดียวกัน
찬 아이유, 찬 아이유 삼십삼 비.
อ่าสามสิบสามปี
아, 까올리, 까올리 아이유 삼십삼.
อ่า อะไรวะ ผมผอมแบบนี้แข็งแรงนะครับผมจะบอกให้นะครับไม่ต้องไป ห่วงเขานะครับผม อืมเราอะไรนะ Be- before before two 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 weeks ใช่ไหมที่เขามาไทยแลนด์อ่ะ Be- before yes be- before คือคนเนี้ยมาไทยเมื่อ
음, 예.
เมื่อประมาณสองสามอาทิตย์ที่แล้วนะเพื่อนมาก่อนหลายๆคนที่ที่มากันช่วงสงกรานต์ด้วยนะเขามาก่อนแล้ววันมาเนี่ยคือเขาลง airport อ่ะ you outside airport you แบบ have sunglasses แบบเท่มากเลยผมจะบอกให้ว่า โคตรเท่เลย อืมเนี่ยคุยกันไม่รู้เรื่อง ดีน่ะไอโทรศัพท์ผมสั่นไม่ใช่อะไรนะเพื่อนอืม นั่นแหละ จำได้ตอนตอนลงเครื่องบินผมจะบอกว่าโคตรเท่เลยนะครับ ท่าแบบ แล้วก็มีแว่นตาแบบเท่ๆด้วยไม่ไม่ค่อยเหมือนใครชงชุดอะไรนี่คือบอกก่อนว่าเขาใส่ก่อนหลายคนมากเลยนะเพื่อนๆ อืม Hey today I want one song good good แบบ good จริงๆแบบไม่กวนติงเพราะว่า วันนั้นเมื่อวานกวนติงมากผมนี่คือพาเพื่อนๆบุกไปแล้วคือประเด็นคือพอพาบุกไปปุ๊บตั้งใจร้องแบบกวนติงแต่ในความการร้องกวนติงเนี่ยเพื่อนๆยังบอกว่าโอ้เขาร้องดีแล้วผมคือตอนแรกแบบอ้ายแต่เดาไว้แล้วแหละว่าพอจบไลฟ์ปุ๊บต้องกลับมาร้องดีกวนติงมากๆเลยอืม คำอะไรวะเข้าใจไหมเนี่ย
ซื้อแว่นกันแดดอันนั้นที่ร้านปลอดภาษี
อืม อ่าใช่อ่ะต่อผมนี่ ท่องวิทยายุทธอยู่แล้วนะครับผมความกลัวเป็นสิ่งที่เราคิดไปเองนี่ one song one song for for อะไรไม่รู้เพราะว่าน่าจะร้องไป one hundred song แล้วเมื่อวานเออ
One. Okay.
One song ปุ๊บเดี๋ยวไป ทำงานแล้ว มาทักทายเพื่อนๆอืม
Okay.
ให้อ่ะขอไอ my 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 friend want listen อืมนั่นอะไอที่ just now my my song my song อะ
You song?
my song อะ อ่า just now you sing a song my song อะ
My song?
My song my song my song อะ
<laughs> 찰리 song?
อ่า yeah yeah
찰리 song.
นี่แหละอืม
Di- difficult. <laughs> Very difficult.
อ่า กูดกูดกูดอยากฟัง
어, 찰리 song.
นะ
너무 어려운데. Very difficult.
อืม
어, wait, wait, wait.
ผมจะบอกให้ผมว่าเขาตั้งใจพูด เก่งแค่ไหนฉลาดแค่ไหนอะตั้งใจร้องเป็นภาษาใต้ด้วยอะ
아, 내가 무슨 찰리. ไม่คิดและไม่ฝันว่าจะถึงวันนี้
I I want I want listen แบบ no no music อะ
아니, 아니, 음,
อ่า no music เนี่ย
No music?
อ่า good good no music ไม่พูดเลย
어, wait, wait.
เก่งแค่ไหนอะร้องเป็นภาษาใต้ได้ด้วยอะ นี่ไม่ต้องห่วงเรื่องต้อนะครับมีแต่จะเตะเนี่ยนะครับผม
ต้องการเพลงของคุณไหม หรือ คุณต้องการเพลงของฉัน
Yes my no no my my song โอแบบ you sing a song only แบบ sing a song เลย don't don't music อ่ะเออ
돈, 돈 music? 돈 music 하 려면 다운로드 받아야 되는데.
Yes. อืม
아, 오케이. 잠깐만요. <laughs> 이거 so difficult.
No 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 music no open mu- no no open อ่า no open ดนแบบแบบอะไรว่า beat อะ only แบบ sing a song เลย อืม ผมว่าคุยไม่รู้เรื่อง เออ no sound อ่ะ อืม
เราทุกคนได้มาหลงรักกัน มีคงเป็นมันชักจนสมสวรรค์ที่โรยปลื้มกลุ่มมาให้เธอกับฉัน เอาจริงๆรู้ไหมฉันนี่ได้คิดจะรักเธอ ให้ใจมันคงเป็นเธอที่นั้นได้เธอสบตามัน หลงรักให้ฉันนั้นลงน้ำเมอมาให้เธอไปตั้งเสียห้องหัวใจ แต่วันหนึ่งเรื่องที่ยังกำลังฝันอยู่เรื่องห้องเคียงเธอเรื่องห้องห้องสิ่งเครื่องอู้สุดท้ายนี่มันคือเรื่องจริงเพราะฉันเองได้ตื่นมาอารมณ์ไปข้างใครของเธอ With you with you with you with you อืมไม่รู้เหมือนกันนะเวลาของเราจะมันจะเป็นยังไงแต่ว่าจะเป็นเองต้องกังวลนะ
เออ
Why you?
เอ
Why
อ
you?
สวดมนต์โคตรเก่งเลย เออ
I I need I need practice.
เออ เออ ไม่ไม่ ไม่รู้เหมือนกันนะอืม
I need practice.
เออกูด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 
I need practice.
Yeah you very good สวดมนต์เลย อืม
어, 찬, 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 need 웰라.
ตกใจหมดเลยนึกว่าจะโชว์นิ้วกลางให้นะครับผมอืม เออเออ กูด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 เออทุกวันวันนี้ วันนี้ขอให้มีความสุขมาก
ขอบคุณชาลีชาลีวันนี้ขอให้ความสุขมากๆเออ
เอา เออเออ โอเค
น่ารัก น่ารัก
thank you
ความ
thank you
สนุกสนุก
เออสนุกสนุก see you วันละนิดวันละหน่อย thank you ขอให้วันนี้มีความสุข บอกด้วย you อ่ำอะไรนะ แบบว่าดูแล เอฟ ซี ไทยแบบน่ารักน่ารัก thank you thank you มากๆ อืม
เอฟ ซี ไทยน่ารักน่ารักมากๆ thank you
เออ ขอบคุณมาก
Thailand
เออ
power.
เออ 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 เจอกัน see you บ๊ายบาย
เออบ๊ายบาย
เออเอออืม